สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับมาพบกับสเต็ปสร้างบ้านนะครับประจำวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2559 นะครับโดยสเต็ปสร้างบ้านตัวแรกในวันนี้เนี่ยผมมองไปที่เกมกระชับมิตรทีมชาติ คู่ระหว่างฮอลแลนด์พบฝรั่งเศสนะครับเรทล่าสุดเปิดออกมาให้ฝรั่งเศสเป็นต่ออยู่ครึ่งลูก-5ก็ดูจากฟอร์มในช่วงหลังนี้ฝรั่งเศสเหนือกว่าพอสมควรนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ยฮอลแลนด์เล่นในบ้านน่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับเรียกขวัญและกำลังใจของทีมกลับมาหลังที่ตกรอบคัดเลือกนะครับก็เชื่อว่าน่าจะยันฝรั่งเศสอยู่นะครับไม่น่าจะแพ้ครับเรทเปิดมาแพงถึงครึ่งลูกผมให้ลองไปที่ฮอลแลนด์ดีกว่าครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านผมไปพีระเดชนะครับเกมวันนี้นะฮะเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับคู่ระหว่างลักเซมเบิร์กนะครับเจอกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับเกมนี้บอสเนียบุกมาต่อลูกครึ่งครับก็ยังเชื่อใจว่าบอสเนียน่าจะยิงขาดครับลักเซมเบิร์กเป็นทีมที่ต่ำชั้นมากๆนะฮะต่อไปเถอะครับลุ้นได้นะ2เม็ดมีแน่ครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันศุกร์นี้นะครับไปดูที่เกมอุ่นเครื่องนะครับระหว่างไอร์แลนด์พบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเรทเปิดให้เป็นทีมเยือนนะครับสวิตเซอร์แลนด์ต่อราคาเสมอคนนี้อยู่รองเจ้าบ้านไอร์แลนด์นะครับผมว่าเป็นเกมที่กินกันลำบากนะครับเล่นบ้านไอร์แลนด์เนี่ยผมว่าเจ้าถิ่นไม่มียอมอยู่แล้วนะครับทีมเยือนอาจจะดูเกรดบอลดูภาษีดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับมาเยือนวันนี้ไม่น่าชนะนะครับโอกาสจบเสมอสูงครับถ้ามีผู้ชนะเลือกไปที่ไอร์แลนด์และคู่นี้อาจจะมีประตูกันเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับอาจเป็นออกแนวสกอร์ต่ำด้วยครับผมเชียร์ไอร์แลนด์นะครับวันนี้
สวัสดีครับ ยอดขวัญนะครับสเต็ปสร้างบ้านวันนี้ครับแน่นอนว่าต้องดูที่ทีมชาติอุ่นเครื่องนะครับผมเล็งที่คู่นี้นะครับโปรตุเกสเจอบัลแกเรียนะครับโปรตุเกสนี่เวลาอุ่นเครื่องหลายๆครั้งผมก็ว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับถ้าเกิดเทียบกับอีกหลายๆทีมนะครับขณะที่บัลแกเรียในมาตรฐานตกไปเยอะมากนะครับมองว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนละเรื่องนะครับ แม้ว่าบอลอุ่นเครื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมาอาจจะมีพลิกล็อกนะครับแต่คิดว่าคู่นี้เนี่ยเป็นบอลตามลายนะครับให้เชียร์ไปที่โปรตุเกสนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันที่ 25 มีนาคมตัวสุดท้ายวันนี้นะครับยังอยู่ที่เกมฟุตบอลอุ่นเครื่องของทวีปยุโรปนะครับคู่ระหว่างสโลวาเกียวันนี้เล่นในบ้านเจอกับแลตเวียนะครับจริงอยู่ที่สโลวาเกียอาจจะลุ่มๆดอนๆนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยสโลวักยังค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะวันนี้แลตเวียก็ไม่ใช่ทีมที่มีดีอะไรนะฮะต่อลูกครึ่งผมว่าสโลวาเกียยิงได้2ประตูน่าจะมีคู่นี้อยู่ต่อสโลวาเกียดีกว่านะครับกลับมาพบกับสเต็ปสร้างบ้านได้ใหม่นะครับทุกช่วงบ่ายๆของทุกวันเลยครับทางหน้าเพจ 96Stadium แล้วก็ smmsport.com สำหรับวันนี้ผมอนิคมภูเก้าล้วนลาไปแล้วสวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน